ก๊าซเรือนกระจกคืออะไรเอ่ย ก๊าซเรือนกระจกก็คือก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศโลก ห่อหุ้มโลกไว้เสมือนเรือนกระจก ก๊าซเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่ แต่หากมีปริมาณสูงเกินไป ก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนกันได้นะคะ เรามาดูวิธีการคำนวณก๊าซเรือนกระจกกันนะคะ การปลดปล่อยเท่ากับข้อมูลกิจกรรมคูณค่าสัมประสิทธิ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีหน่วยเป็นกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์หรือ kgCO2 นะคะ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบึงมีประเภทของเสียในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกดังนี้ 1. น้ำประปา มีค่า EF อยู่ที่ 0.3238 2. ไฟฟ้า มีค่า EF อยู่ที่ 0.4999 3. กระดาษ มีค่า EF อยู่ที่ 2.0859 4. น้ำมันดีเซล มีค่า EF อยู่ที่ 2.7403 และ 5. ขยะของเสีย มีค่า EF อยู่ที่ 2.32 ค่ะ